สัปดาห์นี้ต้องจับตาให้ดีนะครับ เพราะว่า BITCOIN เนี่ยมีโอกาสแตะ หนึ่งแสนดอลลาร์ภายในสัปดาห์นี้เลย ส่วนทองคำเนี่ยก็อาจจะไม่ลงแล้วนะครับ เพราะมีโอกาสพุ่งทะลุ all time high อีกครั้งในสัปดาห์นี้เช่นเดียวกัน แผนเทรดจะเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้อัปเดตไปพร้อมๆกันครับ ในส่วนของแผนสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราก็วางแผนกันไว้นะว่าในฝั่งของตัวทองคำเนี่ยน่าจะมีการปรับตัวขึ้นมาก่อนนะ ซึ่งก็เป็นไปตามคาดนะครับ เพราะมีข่าวเรื่องของสงครามเนาะ ทองคำก็มีการพุ่งอย่างรุนแรงเนาะ แต่ว่าไม่ได้มีการลงอย่างที่คิดไว้ขนาดนั้นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับในสัปดาห์แล้วเนี่ยในฝั่งของพอร์ตเทรดก็ยังคงมีกำไรอยู่ดีนะ ส่วนในฝั่งของ BITCOIN เนี่ยตอนแรกคิดว่าอาจจะมีการย่อบ้างนะ แต่สุดท้ายเนี่ยเป็นการปรับตัวขึ้นไปก่อนในทีแรกนะ สุดท้ายเนี่ยก็จึงมีการย่อมาในช่วงท้ายสัปดาห์นั่นเองครับโดยสำหรับคลิปนี้นะครับก็ยังคงเป็นการอัปเดตในส่วนของแผน BITCOIN ทองคำนะครับ และที่สำคัญเนี่ยจะมีการอัปเดตพอร์ตเทรด พัน ดอลลาร์ของผมด้วยนะครับ ใครอยากดูตรงไหนเนี่ยสามารถกดที่thumbnail ด้านล่างนี้ได้เลยสำหรับตัวของ BITCOIN นะครับก็ยังคงอิงแผนเดิมเลยนะ โดยเหตุผลเนี่ยก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยนะครับ อย่างแรกเนี่ยคือเราเช็คกันแล้วนะว่าในส่วนของ volume เนี่ยมีการอยู่บริเวณโซนด้านล่างเนี่ยค่อนข้างสูงมากแล้วนั่นเองเนาะ ซึ่งก็ได้อย่างที่เห็นแล้วนะครับว่ามีคนเนี่ยรับของอยู่บริเวณนี้ค่อนข้างมากนั่นเองนะ ซึ่งถ้าเกิดว่า BITCOIN เนี่ยมีการปรับตัวขึ้นไปได้อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าอย่างน้อยๆเนี่ยก็ควรมา test ที่บริเวณ volume ถัดไป หรือแถวๆนี้นะครับประมาณเกือบ หนึ่งแสนดอลลาร์เองเนาะอาจจะไม่ถึงเป๊ะๆนะนะครับอาจจะติดได้แถวๆสัก เก้าหมื่นเก้าพัน อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าอย่างน้อยสุดเนี่ยประมาณ เก้าหมื่นหกพัน ดอลลาร์ได้เลย อีกอย่างนึงนะครับก็คือเรื่องของโมเมนตัมนะครับตรงนี้เราสังเกตได้เลยเนาะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ BITCOIN all time high และร่วงมาจนถึงด้านล่างเนี่ยเขาแทบไม่สามารถนะครับยืนอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ สองร้อย ได้เลยนะครับเนาะจะมีรอบเนี้ยยืนได้รอบหนึ่งแต่รอบนั้นเป็น fake out นะครับแล้วก็ราคาเนี่ยมีการร่วงลงมาอีกทีหนึ่งนะและรอบนี้นะครับก็มีการเบรกไปแล้วอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะถ้ารอบนี้เนี่ย อี เอ็ม เอ สองร้อย ยังคงรับอยู่ๆนะครับมีโอกาสสูงมากที่ราคา BITCOIN เนี่ยจะพุ่งถัดไปนะครับในชุดถัดไปนั่นเอง และ time frame day เนี่ยตรงนี้ก็ยังคงเป็นเหมือนกันเลยนะครับเพราะว่าตั้งแต่ที่ BITCOIN ร่วงมาเนี่ยนะครับ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ time frame day เนี่ยจะเป็นแนวต้านสำคัญของ BITCOIN มาโดยตลอด แต่ว่าในตอนนี้นะครับราคา BITCOIN เนี่ยมีการเบรกไปได้แล้ว และยังกลับมายืนอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ สองร้อย อีกครั้งหนึ่งนะซึ่งถือว่าเป็นแนวรับที่สำคัญมากๆของ BITCOIN เลยนะถ้าเกิดว่า BITCOIN สามารถรับได้นะครับแน่นอนนะครับก็คงต้องไป test ที่ อี เอ็ม เอ เส้นถัดไปเนาะซึ่งอย่างน้อยๆเนี่ยผมมองว่าคงมีการแตะ อี เอ็ม เอ สองร้อยนะครับก็ประมาณสักแถวๆ เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับหรืออย่างน้อยสุดใน อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อยเนี่ยน่าจะถึงแน่ๆนะครับก็ประมาณ เก้าหมื่นหกพัน ดอลลาร์เองเนาะแต่เงื่อนไขก็คือห้ามปิดหลุดด้านล่างไปนั่นเอง ต่อมาเนี่ยก็มามองในฝั่งของ Elliott Wave นะครับหรือว่าเรื่องของโครงสร้างกันบ้างเนาะสำหรับ Elliott Wave เนี่ยผมบอกไปเนาะส่วนตัวเนี่ยผมก็มองว่าเขาเนี่ยเป็นลักษณะของ wave A B C เนี่ยจบไปแล้วเนาะปัจจุบันเนี่ยเรากำลังมองลักษณะของการที่เขาเนี่ยเป็นลักษณะของ wave A B นะครับและปัจจุบันเนี่ยอยู่ในฝั่งของขา C แล้วนั่นเองนะครับซึ่งขา C ตรงนี้นะครับเนาะอาจจะเป็นลักษณะของชุดแรกเฉยนะก็คือเนี่ยเป็นลักษณะของ wave A ในชุดแรกเนาะอนาคตเนี่ยอาจจะมีการ sideway ตรงเนี้ยอีกทีนึงนะครับก่อนที่จะเด้งขึ้นขา C อีกครั้งได้อยู่เหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าชุดนี้ด้วยนะครับเป็นลักษณะ wave A B C และขา C เนี่ยจะมีการขึ้นแรงเนี่ยก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะแต่ในของชุด wave เนี่ยผมอาจจะไม่ได้นับว่าเป็นลักษณะ wave หนึ่ง สอง อันนี้ขึ้น สาม สี่ ห้า ขนาดนั้นแล้วนะครับเพราะว่าระยะเวลาเนี่ยดูแปลกๆไปนิดนึงเนาะผมอาจจะเผื่อใจไว้อันหนึ่งว่าอาจจะเป็นลักษณะของ non-standard small x wave เนาะก็คือเป็นลักษณะของชุด wave ที่เป็น A B C นะครับอันนี้เป็นชุดแรกเนาะ W ตรงเนี้ยคือ X wave นะครับและอาจจะต่อ A B C ชุดหนึ่งเนาะเป็นการจบขา C ตรงนี้เอง ซึ่งถ้าเกิดว่าตรงนี้เป็นชุดแบบนี้จริงๆนะครับจริงๆเนี่ยตัวของ BITCOIN เนี่ยแนวต้านของเขาเนี่ยจะไม่ได้อยู่ที่ตรงนี้แล้วนะครับเขาเนี่ยควรจะต้องมีการแตะที่ประมาณ Fibo หก หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนาะเป็นอย่างน้อยก็คืออาจจะขึ้นไปจนถึงสักประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ดอลลาร์เนี่ยมีโอกาสอยู่เหมือนกันนะถ้าเกิดว่าเป็นการจบในชุดนี้แล้วก็ขึ้นในขา สี่ ตรงนี้เลยนะก็เรียกได้ว่าขึ้นอย่างรุนแรงเหมือนกันนะสำหรับตัวของ Bitcoin ดังนั้นเนี่ยโดยส่วนตัวผมแล้วนะครับผมให้น้ำหนักในการมองขึ้นของ Bitcoin มากกว่านั่นเองนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าตรงนี้ทุกคนครับเป็นตามแผนจริงๆนะครับเงื่อนไขเราเนี่ยมันง่ายมากเนาะในเชิงของ volume เนี่ยนะครับก็คือราคาเนี่ยไม่ควรหลุด volume ตรงนี้ไปถูกต้องไหมเพราะตรงนี้ volume เนี่ยมันคือแนวรับแล้วนะครับถ้าราคาเนี่ยมันด้านหลุดลงมานะครับตรงนี้มันก็จะกลายเป็นแนวต้านแทนส่วนในเรื่องของโครงสร้างนะครับหรือในทาง Elliott Wave เนี่ยก็ไม่ควรหลุด swing low อยู่แล้วเนาะเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยอยู่ในฝั่งของขา สี่ ขา สี่เนี่ยจะมีการเคลื่อนที่เป็นเทรนอยู่แล้วนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าตัว Bitcoin เนี่ยจะอยู่ในฝั่งขาขึ้นตรงนี้อยู่เขาจะต้องมีการรักษาโครงสร้างของการเป็นเทรนโดยเสมอซึ่งเนี่ยทุกคนครับสังเกตนะว่าตรงเนี้ยมันมีการ break high มาแล้วนะครับเป็นการยก high มาแล้วตรงนี้ยังไงแล้วแต่เนี่ยต้องเป็นการยก low นะซึ่ง low ล่าสุดเขาเนี่ยอยู่ที่บริเวณประมาณ แปดหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ดังนั้นเนี่ยณตอนนี้นะครับเข้า Bitcoin เท่าไหร่ก็ได้ เอส แอล ที่ แปดหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์และลุ้นในการทำกำไรขึ้นไปได้เลยนะโดยอย่างต่ำเนี่ยผมก็มองที่ตรงนี้เนาะอ่าอย่างน้อยๆเนี่ยน่าจะต้องถึงตรงนี้นะครับ อาร์ เนี่ยอยู่ที่มัน หนึ่งจุดสามจุดสี่ เนาะแต่ถ้าเกิดว่ามาดีๆหน่อยนะทะลุไปเลยนะครับจนถึงตรงนี้เลยนะอ่ะ Fibo หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ อาร์ อยู่ที่ประมาณหนึ่งต่อสี่นั่นเองนะถือว่าสูงมากๆนะครับสำหรับตัวของ Bitcoin อีกอย่างนึงนะครับจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเล่นในฝั่งของ Time Frame เล็กหรือเป็น Future เนี่ยนะครับอาจจะไม่ต้องเข้าตรงนี้ก็ได้นะคุณสามารถที่จะเล่นใน Time Frame ที่เล็กกว่าได้เช่น Time Frame หนึ่งชั่วโมงนะครับที่ผมเนี่ยกำลังโฟกัสในการเล่นอยู่ณตอนนี้นั่นเองครับในฝั่งของ Bitcoin เนี่ยนะครับเราสังเกตนะทุกคนครับท่าเนี่ยมันคือท่าเดียวกันกับภาพใหญ่เลยคือการที่เราเช็ค volume จากบริเวณด้านบนสุดแล้วนะครับดึงมาลงมาด้านล่างอย่างนี้เนาะเห็นได้เลยนะครับว่า volume ตอนนี้อยู่บริเวณด้านล่างนี้เหมือนกันแล้วนะมันก็คือท่าเดียวกันกับภาพใหญ่เมื่อกี้แหละนะทุกคนสี่ชั่วโมงหนึ่งวันเนี่ยครับท่าเดียวกันเป๊ะๆเลยเพียงแค่ว่าตรงเนี้ยนะครับมันยังไม่ได้เกิดการเบรกที่ชัดเจนนั่นเองนะครับเพื่อนจะบอกเฮ้ยแต่แอดครับตรงเนี้ยมันมีการเบรกมาแล้วรอบหนึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าไอ้รอบก่อนที่มันเบรกมาเดี๋ยวนะครับมัน volume มันอยู่ด้านบนนี้เนาะไม่ได้อยู่แบบล่างขนาดนี้นะครับแต่รอบเนี้ยมันสะสมด้านล่างมานี้แล้วนั่นเองนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าตอนเนี้ยตัวของ Bitcoin เนี่ยนะครับสามารถมีการเบรกตรงนี้ไปได้นะครับกลับมา test เข้าได้ เอส แอล low นี่นะครับก็ลุ้นขึ้นไปได้เลยแต่ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า low ที่ควร เอส แอล เนี่ยคือบริเวณโซนนี้นะครับเนี่ยแถวๆนี้นะครับควร เอส แอล ตรงนี้มากกว่าเนาะอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยตอนเนี้ยถ้า Bitcoin มีการเบรกย่อมา test เพื่อสามารถเข้า future ตรงนี้ได้หรือใครจะ advance กว่านั้นนะครับเข้าไปได้เลยนะครับตรงนี้นะก็เสี่ยงนิดนึงนะเพราะราคายังไม่ได้ confirm นะเข้าไปเลยนะครับ เอส แอล low ด้านล่างนี้นะครับแล้วก็ลุ้นให้ราคาเนี่ยเกิดการขึ้นไปเลยซึ่งถ้าเกิดว่า Bitcoin เนี่ยเป็นไปตามแผนเราจริงๆนะครับมาถึงอย่างน้อยๆจุดที่เราต้องการเนี่ยก็คือประมาณ อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อยนะครับก็จะได้ อาร์ อาร์ อยู่ที่หนึ่งต่อเจ็ดซึ่งสูงมากนะครับหรือถ้าเกิดทะลุไปจนถึงสองร้อยนะครับ อาร์ อาร์ อยู่ที่ประมาณหนึ่งต่อสิบเอ็ดนะครับแต่ถ้าไปมากกว่านั้นเนาะ Fibo หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็แถวๆนี้เลยนะครับทุกคนก็ไปเลยครับ อาร์ หนึ่งต่อยี่สิบห้า ถือว่า อาร์ สูงมากเนาะแต่ก็แลกด้วยความเสี่ยงที่ราคาเนี่ยยังไม่ได้เกิดการเบรกกันเองนะครับเพราะถ้าเกิดราคาเบรกเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้มีการย่อเนาะอาจจะได้ราคาที่สูงกว่านิดนึงเนาะอันนี้ก็พิจารณากันเอาเองนะครับว่าจะเทรดแบบไหนเนาะส่วนตัวเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าผมมีการเข้าออเดอร์ไปแล้วซึ่งจะเข้าแบบไหนและจะมีแผนเพิ่มเติมไหมเดี๋ยวติดตามดูในช่วงท้ายเนาะที่จะอัปเดตพอร์ต หนึ่งพัน เหรียญกันนะครับ ส่วนในฝั่งของ altcoin นะครับต้องบอกเลยว่าจริงๆก็เทรดเหมือนกันหมดนะอย่าง Ethereum เนี่ยก็เป็นหนึ่งหนึ่งตัวที่ผมเตรียมจะเทรดอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าตัว Ethereum เนี่ยเห็นไหมครับว่าท่าเนี่ยมันก็เหมือนกับที่ผมพูดมาตลอดแหละเวลาที่ผมจะเล่นในฝั่งของ order long เนี่ยผมก็จะเล่นท่านี้ตลอดนะครับคือเช็ค volume volume อยู่ด้านล่างนะครับราคาเบรกย่อมา test ผมก็จะเข้าเนาะซึ่ง Ethereum เนี่ยผมก็รอนิดหน่อยนะครับอาจจะไม่ได้มีการแนะนำให้เข้าไปเลยเนาะรอนิดนึงดีกว่าเพราะว่ารอเนี่ยจะสวยมากๆนั่นเองนะครับสำหรับตัวของ Ethereum นะครับถ้า Ethereum เนี่ยจริงๆเนี่ยมันก็ดูดีนะครับแต่เพียงแค่ว่าใน time frame day ของ Ethereum เนี่ยมันจะไม่เหมือน Bitcoin Bitcoin ใน อี เอ็ม เอ เนี่ยมันอยู่สูงนิดนึงเนาะแต่ว่า Ethereum เนี่ยมันติดไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับซึ่งถ้าเกิดสมมติว่ามีการเบรกไปได้จริงๆ Ethereum เนี่ยก็มีแนวโน้มโอกาสที่จะไปถึงแบบ all time high ได้อีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะถ้าตลาดเนี่ยจะกลับมาจริงๆนะครับแต่จะมาจริงไหมเนี่ยเราก็ต้องติดตามดูอีกทีหนึ่งเนาะส่วนตัวเนี่ยนะช่วงเนี้ยผมโฟกัสในการ long position อยู่แล้วจนกว่ามันจะพังเงื่อนไขในการมองขึ้นเนาะ Bitcoin ก็คือมีการหลุด แปดหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ไป ถ้าเป็นอย่างนั้นมาเนี่ยโอเคผมค่อยโฟกัสในการลงแล้วกันแต่ถ้าตอนนี้ยังไม่ได้เกิดนะครับผมโฟกัสขึ้นทุกตัวเลยนะครับตัวหนึ่งที่เราคุยกันในสัปดาห์ก่อนนะด้วยก็คือตัวของ Dogecoin นะก็ย่อมาให้รับแล้วนะครับในฝั่งของแนวรับแรกไม่รู้ว่ามีใครรับไปแล้วหรือยังนะครับแต่ถ้ายังไม่ได้รับปันตอนนี้ก็ยังสามารถรับของได้อยู่เหมือนกันเนาะแต่ เอส แอล เนี่ยมันจะไกลนิดนึงนะครับทุกคนแต่อย่างไรก็แต่เนี่ยในฝั่งของ Dogecoin เนี่ยผมก็มองว่าจริงๆเนี่ยอาจจะมีโอกาสนะที่ขึ้นมาแล้วค่อยลงต่ออีกชุดหนึ่งนะครับตรงนี้ต้องติดตามกันดูว่าจะเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับแต่อย่างไรแต่เนี่ยส่วนตัวนะผมก็อาจจะมีการตามในฝั่ง future เนาะซึ่งถ้าเล่นเนี่ยมันก็เหมือน Bitcoin และ Ethereum เลยนะครับถ้าเดียวกันเป๊ะๆไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะครับแต่ว่า volume มันยังไม่อยู่ด้านล่างเนาะก็เลยไม่ได้ตัดสินใจในการเข้าณตอนนี้เนาะแต่ก็เดี๋ยวรอดูนะครับถ้า Bitcoin break Ethereum break Doge break ผมอาจจะมาเก็บ Dogecoin เพิ่มเติมอยู่เหมือนกันตรงนี้ก็เดี๋ยวรอติดตามอีกทีนะสำหรับตัวของ crypto นะครับดังนั้นโดยสรุปแล้วนะครับเรายังคงโฟกัสในการ long ในฝั่งของ crypto อยู่เหมือนเดิมเลยนะเนื่องจากโครงสร้างเนี่ยยังไม่ได้พังนะครับ volume มันยังอยู่ในโซนที่ต่ำอยู่นั่นเองนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า Bitcoin ไม่ได้หลุด แปดหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ผมจะโฟกัส long อยู่เสมอนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดมีการหลุดไปแล้วเดี๋ยวต้องมาปรับแผนกันเลยนะว่าเราเนี่ยจะปรับมาเล่นในฝั่งของการ short หรือเปล่าหรืออาจจะหาจังหวะในการ long ด้านล่างอีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้เดี๋ยวต้องติดตามมาอีกทีหนึ่งนะแต่ส่วนตัวนี้ตอนนี้ผมบอกเลยผมเก็บมาเยอะนะครับทุกคนนะเอาคอยเต็มกระเป๋าแน่นอนนะครับซึ่งถ้าเป็นไปตามแผนในชุดนี้เนี่ยมีโอกาสเหมือนกันที่พอเนี่ยจะ scale up ไปได้ค่อนข้างไกลนะครับและก่อนที่จะไปในส่วนของทองคำนะครับก็อัปเดตพอร์ต หนึ่งพัน ดอลลาร์ของเราก่อนแล้วกันนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าจริงๆเนี่ยผมแอบเสียดายนิดนึงเนาะเพราะจริงๆเนี่ยผมเทรดถูกทางเนี่ยเป็นทั้งสองไม้ในส่วนของสัปดาห์ที่แล้วเลยเนาะจริงๆเนี่ยไม้แรกเนี่ยเป็นในฝั่งของ Dogecoin นะครับก็มีการเข้าออเดอร์เนี่ยค่อนข้างดีอยู่เหมือนกันเนาะแต่ว่าราคาเนี่ยมันไปไม่ถึงเนาะเพราะว่าอาจจะเข้าจังหวะที่ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับมาดูในฝั่งของออเดอร์ในการเข้ากันบ้างนะต้องบอกเลยว่าจริงๆเนี่ยเข้าได้ดีนะครับนะอ่าเห็นไหมครับว่าผมเนี่ยมีการเข้าออเดอร์นะครับที่ค่อนข้างโอเคอยู่เหมือนกันนะแล้วก็วาง ที พี เนี่ยไว้ค่อนข้างลึกนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยไอ ที พี ตรงนี้ด้วยครับมันคือราคาของ Dogecoin นะปัจจุบันเลยดังนั้นจริงๆเนี่ยถ้าเกิดผมสามารถวางออเดอร์ได้ค่อนข้างดีกว่านี้หรือเข้า timing ที่เป๊ะกว่านี้นะครับไม้เนี่ยจะสามารถทำกำไรได้ค่อนข้างเยอะเนาะแต่สุดท้ายตอนปิดเนี่ยนะครับในฝั่งของตัวเนี้ยผมไม่ได้ปิดในส่วนของตรงนั้นเนาะเพราะราคาเนี่ยมันมีการย้อนกลับไปนะครับส่งผลให้ตัวผมเนี่ยนะครับได้กำไรไปไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยขนาดนั้นเนาะก็ปิดได้แค่แถวนี้นะซึ่งจริง ที พี มันอยู่ด้านล่างนั้นนะครับก็ไม่เป็นไรเนาะ อาร์ เนี่ยอยู่ประมาณสักหนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้า นะครับเนาะแต่ไม้ที่เจ็บใจที่สุดเนี่ยทุกคนครับก็คือไม้ที่สองนะครับ ดับเบิลยู แอล ดี นะครับซึ่งจริงๆนะตอนนี้ผมมองเลยนะว่า Bitcoin เนี่ยมีโอกาสมีการร่วงค่อนข้างสูงมากๆเลยนะแต่ณตอนนั้นผมมองว่า อาร์ อาร์ Bitcoin เนี่ยมันต่ำเกินไปเนาะมันอยู่มาหนึ่งต่อสอง หนึ่งต่อสาม เองนะครับแต่ถ้าเป็น ดับเบิลยู แอล ดี เนี่ยนะครับเนาะหรือ ดับเบิลยู แอล ดี ของเราเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าเกิดได้ ที พี นะ R เนี่ยอยู่ที่หนึ่งต่อห้าเลยนะครับซึ่งสูงมากๆเลยนะครับแต่ถ้าเทรดเนี่ยไม่ได้สวยขนาดนั้นเนาะมันจะไม่ได้เป็นท่าที่ตรงกับแผนผมขนาดนั้นแต่พอเล่นได้เนาะในส่วนตัวผมมองว่าพอเล่นได้ก็เลยมีการเข้าออเดอร์ไปเลยนะครับและสุดท้ายเนี่ยก็โดน เอส แอล ก่อนที่ราคาเนี่ยจะวิ่งไปถูกทางนะครับซึ่งจริงๆถ้าไม้เนี่ยทุกคนผมรอเทรดในฝั่งของ Bitcoin หรือเทรดตัวอื่นนะไม้นี้ชนะนะครับแล้วก็ทำให้พอร์ตผมเนี่ยโตแน่นอนตอนนี้ถ้าเกิดว่าไม้นี้นะไม่ได้เป็นไม้ที่ผิดพลาดนะครับพอร์ตผมก็จะโตมาสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละแต่สุดท้ายเนี่ยไม้นี้ผิดพลาดเนาะส่งผลให้เกิดนะครับไม้ที่สามมาเนาะซึ่งไม้เนี่ยต้องบอกเลยว่าตอนแรกใจผมแอบแป้วไปแล้วนิดนึงเพราะไม้ก่อนหน้าทุกคนมันไม่ควรแพ้แต่ว่าเราดันเลือกตัวที่ไม่ได้ดีขนาดนั้นเนาะไม้ที่สามก็เลยมาเทรด Bitcoin ก่อนหน้านี้จริงๆอ่ะผมจะลอง Bitcoin มาก่อนอยู่แล้วนะครับเนี่ยจะลองตั้งแต่ด้านล่างนี้แหละแต่ใจมันไม่กล้านะใครติดตามไลฟ์จะรู้แล้วว่าผมรอตรงนี้อยู่แล้วซึ่งใจไม่กล้านะครับก็เลยแบบรอมันเบรกก่อนแล้วเข้านะครับแต่พอมันเบรกแล้วเข้าเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันก็ดูแล้วมันไม่ค่อยสวยเนาะก็เลยตัดสินใจที่จะกันทุนไว้เนาะสุดท้ายเนี่ยราคาในไม้ที่สามเนี่ยก็โดนมากันทุนในที่สุดนะครับแล้วก็ปิดไปนั่นเองเนาะจึงเกิดให้เกิดไม้ที่สี่นะครับก็คือณณปัจจุบันนี้นะครับเนาะซึ่งไม้ณปัจจุบันเนี่ยทุกคนครับก็เป็นการที่ผมเนี่ยเข้า Bitcoin ไปแล้วนะครับนะเป็นการเข้าไปแล้วนะครับนะเป็นการ run จากแผนเดิมนะเนี่ยเข้าไปแถวนี้นะอ่า เอส แอล เนี่ยนะครับด้านล่างนี้นะครับถ้าเกิดราคาหลุดไปด้านล่างนี้นะครับผมก็ยอมแพ้เลยแต่ถ้าไม่หลุดนะครับผมจะ run ไปเลยนะครับเพราะผมมองว่าอย่างไรแต่เนี่ยราคา Bitcoin มีโอกาสเบรกตรงนี้สูงมากถ้าเบรกไปแล้วเนี่ยทุกคนครับผมก็จะได้จุดราคาที่ดีของเนาะมันไม่ต้องแบบมารอลุ้นว่าราคาจะย่อไหมคือถ้ามันเบรกแล้ววิ่งไปเลยผมก็กำไรแล้วนั่นเองนะครับเนาะซึ่งถ้าจังหวะที่มันมีการเบรกเนี่ยทุกคนครับประมาณ เก้าหมื่นสองพัน ดอลลาร์ผมจะกันทุนแล้วนั่นเองนะครับดังนั้นในส่วนของไม้เนี่ยถือว่าใช้ความเสี่ยงค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดไม้นี้ ที พี ได้นะครับผมบอกเลยว่าทั้งหมดนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่ทำให้พอร์ตเนี่ยพลิกไปเลยนะมันจะเป็นจุดที่ทำให้พอร์ตเนี่ยแบบก้าวค่อนข้างมากเนาะเพราะว่าแค่มาถึงในโซนที่ผมอยากกันทุนเนี่ยมัน อาร์ หนึ่งต่อห้า แล้วนะครับพอร์ตก็โตไปแบบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อยแล้วนะและถ้าเกิดไปถึงนะครับในโซนที่ผมต้องการจริงๆก็คือประมาณ เก้าหมื่นหกพัน ดอลลาร์นะครับตรงเนี้ยก็โตมาแล้วนะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงตรงนี้นะครับที่ผมคิดว่าผมจะปิดนะก็จะโตไปแบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับสำหรับพอร์ต หนึ่งพัน ดอลลาร์ของเราดังนั้นเนี่ยไม้นี้ถือว่าสำคัญมากๆอยู่เหมือนกันถ้าเกิดแพ้ไปไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าความเสี่ยงเนี่ยผมกำหนดไว้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับและที่สำคัญนะครับทุกไม้ที่ผมทำการเข้าออเดอร์ไปนะผมมีการอัปเดตให้ในฝั่งของ Discord ตลอดเลยนะอ่ะอย่างในออเดอร์ที่สี่เนี่ยที่เพิ่งเข้าไปเนี่ยผมก็เขียนไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าคะแนนในการเข้าออเดอร์เท่าไหร่นะครับเหตุผลเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับความเสี่ยงเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ที พี เท่าไหร่นะก็มีการเขียนเอาไว้อย่างชัดเจนเนาะมีทุกไม้นะครับเข้าผิดเข้าชนะอะไรยังไงนะครับก็มีการแจ้งเตือนตลอดนะครับใครอยากติดตามการเทรดแบบนี้ของผมนะครับสามารถติดตามได้ใน Discord ห้อง สาม เอ็กซ์ Trader เลยนะใครยังไม่ได้เข้า Discord สามารถกดลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยหรือจะสามารถติดตามนะครับในฝั่งของ Facebook ก็ได้แต่ Facebook เนี่ยผมจะรอเคลียร์ออเดอร์ทั้งหมดก่อนนะถึงจะทำการอัปเดตลงไปนะครับว่า มีการเคลื่อนไหวการเทรดอะไรยังไงบ้างนะครับใครสนใจก็อย่าลืมเข้าไปติดตามกันแล้วกันนะครับต่อมาก็ในฝั่งของทองคำกันบ้างนะครับซึ่งแน่นอนว่าตอนแรกเนี่ยมันตรงตามแผนเราค่อนข้างมากนะครับที่มองว่าต้นสัปดาห์เนี่ยราคาของทองคำเนี่ยน่าจะมีการปรับตัวขึ้นมาอย่างรุนแรงเนาะเนื่องจากข่าวสงครามที่เกิดขึ้นสุดท้ายเนี่ยมีการเปิด gap แล้วครับแล้วก็วิ่งขึ้นมาเนี่ยอย่างรุนแรงจริงๆเลยนะครับแต่ว่าไม่ได้มีการร่วงลงอย่างที่เราคิดในช่วงของชุด wave เนาะที่มองว่าเนี่ยอาจจะเป็น wave หนึ่งนะครับแล้วก็เนี่ยจะเป็นสองแล้วลงนะครับแต่ถามว่าตอนนี้มันทำลาย wave นั้นหรือยังก็ต้องบอกว่ายังนะครับยังยังเกิดขึ้นได้แต่เพียงแค่ว่าราคาเนี่ยมันขึ้นมาแรงไปนิดนึงเนาะดังนั้นเนี่ยในส่วนตัวเนี่ยผมอาจจะมองว่าชุดนี้อาจจะต้องไม่เข้าออเดอร์ก่อนนะครับในฝั่งของตรงนี้นะก็ต้องรอกันต่อไปว่าจะได้เทรดยังไงนะครับเพราะจริงๆเนี่ยส่วนตัวเวลาผมเทรดเนี่ยผมมักจะเทรดท่าประมาณนี้นะครับเนี่ยในท่ากลับตัวเนี่ยลักษณะเนี่ยไหมหลุดขึ้นมา test อี เอ็ม เอ นะครับเนาะแล้วก็ sell บนนี้นะครับถ้าเกิดมันร่วงเนี่ยมันก็จะร่วงแรงอย่างนี้แหละนะแต่เนี่ยมันมีไหมคำตอบคือมันก็ดูเหมือนจะมีรอบหนึ่งเนาะอันเนี้ยแต่มันไม่ได้เป็นแบบตรงนี้นะครับที่มีการเก็บสะสม volume ด้านบนก่อนนะก็เลยไม่ได้มีหาจังหวะในการเข้าอะไรขนาดนั้นซอยฝั่งของทองคำเนาะก็ต้องเรียกได้ว่าเทคนิคที่ผมใช้ในการเทรดกับตัวของ crypto เนี่ยอาจจะยังไม่ได้เหมาะกับทองคำขนาดนั้นเนาะเพราะว่าต้องรอออเดอร์นานมากนะครับกว่าจะได้ออเดอร์สักทีหนึ่งเนาะก็ตรงนี้ก็ต้องฝึกกันต่อไปนะแล้วก็ดูว่าผมจะได้เทรดจริงๆจังๆเนี่ยตอนไหนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะในฝั่งของทองคำนะตอนนี้ผมก็ยังโฟกัสหาจังหวะในการ sell ลงมาอยู่ดีนะอาจจะไม่ได้โฟกัสในการ buy ตามอะไรขนาดนั้นแล้วเพราะผมมองว่ามันสูงเกินไปแล้วปีนี้ทองคำน่าจะมีการปรับตัวลงมาได้ด้วยเงินของทองคำเนี่ยอาจจะไหลเข้าสู่สินทรัพย์อื่นนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ BITCOIN หุ้นไทยหรือหุ้นต่างประเทศสักตัวเนี่ยนะน่าจะมีการเข้าไปได้นะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยทุกคนเวลาที่สินทรัพย์อะไรแล้วแต่เนี่ยมันขึ้นแรงๆนะเงินมันจะไหลไปสินทรัพย์อื่นต่อเรื่อยๆนะครับมันจะไม่ได้อยู่กับตัวนั้นไปตลอดเนาะดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็ต้องรอดูว่าเงินจากทองคำเนี่ยจะไหลไปที่ไหนบ้างหรือเปล่านะครับนั้นเนี่ยส่วนตัวผมก็จะโฟกัสในการหาจังหวะ sell เป็นหลักนั่นแหละนะครับอาจจะไม่ได้มองเรื่องของการย่อ buy ขนาดนั้นเนาะแต่แต่ถ้าตอนนี้ทุกคนครับราคาของทองคำเนี่ยสมมติเนาะมีการหลุดตรงนี้มาเนี่ยเด้งมาเนี่ยผมก็ sell เรียบร้อยนะยังไงก็แต่นะจะ sell อย่างแน่นอนนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับออเดอร์ทั้งหมดตรงนี้ด้วยนะครับทองคำเนี่ยส่วนมากยังบอกไปเนาะคือไม่ได้เทรด time frame ใหญ่เหมือน BITCOIN นะครับเราจะเทรดใน time frame เล็กกันมากกว่าเนาะผมก็เลยมีการให้แอดมินนะครับไปเปิดพอร์ตพอร์ตหนึ่งมาแล้วก็ทำ indicator ในการเทรดทองคำใน time frame เล็กขึ้นมาด้วยอยู่เหมือนกันซึ่งตรงนี้นะครับทุกคนครับก็จะเป็นการให้สัญญาณในฝั่งของกลุ่ม Discord กันบ้างเนาะซึ่งจริงๆในสัปดาห์ก่อนเนี่ยผมพูดถึงกลุ่ม Telegram ไปละนะครับแต่กลุ่ม Discord เนี่ยใครอยากเข้าก็ยังสามารถขอเข้าได้อยู่ดีนะครับก็เข้า Discord แล้วมาดูได้เลยเนาะโดยแอดมินเนี่ยก็มีการทำสัญญาณขึ้นมานะครับเนาะอ่าเนี่ยอยู่มาสักหนึ่งต่อห้าเนาะ win rate ก็ค่อนข้างโอเคอยู่เหมือนกันเนาะซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยแอดมินเขาก็เข้าทุกไม้นะครับอ่าพอร์ตเนี่ยก็บวกไปประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเหรียญเนาะซึ่งออกหลอตเนี่ยต่ำสุดนะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับออกหลอตต่ำสุดก็ยังได้กำไรหนึ่งร้อยสามสิบเหรียญนะถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะครับในฝั่งของตรงนี้เนาะใครที่อยากจะลองดูในส่วนของสัญญาณตรงนี้นะครับก็สามารถลองได้นะเพราะสัญญาณเนี่ยมันไม่ได้ถือนานมากทุกคนมันถือแบบค่อนข้างเล็กเนาะซึ่งคนที่เทรดทองคำส่วนมากเนี่ยจะเทรดสไตล์นี้กันเยอะนะครับไม่ได้แบบถือออเดอร์นานเนาะเป็นสาย scalping ส่วนมากเนาะก็ลองมาดูกันได้นะครับสำหรับตัวของ indicator ตัวนี้นะครับ เอส แอล ที พี เนี่ยมีการบอกไว้อย่างชัดเจนเนาะอ่ามาดูกันได้นะครับในฝั่งตรงนี้ใครยังไม่ได้เข้านะครับสามารถขอเข้าได้อยู่เหมือนกันเนาะก็อย่าลืมกดที่ลิงก์ Discord ด้านล่างนี้เลยนะครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆครับกับแผนเทรดในสัปดาห์นี้นะต้องบอกเลยว่าจริงๆเนี่ยเรายังคงเน้นหนักไปในฝั่งของ crypto เป็นหลักเพราะว่าเราจับชุด wave เจอกันแล้วนะครับซึ่งถ้าไม่ได้ผิดเงื่อนไขอะไรก็แต่เนี่ยเราสามารถ run แผนต่อไปได้เรื่อยๆเลยแต่ในฝั่งทองคำเนี่ยแอบน่าเสียดายนะครับที่เรายังไม่สามารถจับชุด wave ได้เจอจริงๆเนาะดังนั้นเนี่ยตอนนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าทองคำเนี่ยจะมี wave ให้เราไปจับตอนไหนนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะใครที่ยังอยากเทรดในฝั่งของทองคำใน time frame เล็กๆอยู่หรือว่าเก็บกำไรสั้นๆอยู่นะก็ยังสามารถมาใช้ Signal ไม่ว่าในฝั่งของ Discord หรือ Telegram ได้อยู่เหมือนกันนะครับหรือไปฟังอัปเดตแผนเทรดกันได้เลยนะครับก็อย่าลืมเข้าในกลุ่ม Discord ไปแล้วกันนะครับลิงก์อยู่ที่ด้านล่างนี้นะครับก็หวังว่าสัปดาห์นี้นะ Bitcoin จะมีการปรับตัวขึ้นไปจนถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์ได้นะครับส่วนทองคำเนี่ยอาจจะ all time high แล้วแต่เนี่ยก็เดี๋ยวรอติดตามอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ